มีอยู่วันหนึ่งเราเจอขนมปังตัวเนี้ยขายใน TikTok เราลองทำไหมไหนๆเราก็มีวัตถุดิบแล้ว เครื่องรีดแล้วทำไปทำมาเราก็เริ่มขายหน้าร้านเราประจวบเหมาะกับที่เพจเอาไปรีวิว หลังจากที่เพจรีวิวอะยอดขายอยู่ที่ เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น บาทต่อวัน ถ้าเสาร์อาทิตย์อยู่ที่ หนึ่งแสน บาท พอเปิดร้านนี้ยอดขาย สอง วันแรกปังขายได้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาท พอหลังจากนั้นได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนยอดขายมันตกลงมาเรื่อยๆ มันกราฟมันจะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วมันก็จะลงลงอย่างนี้เลย วันหนึ่งเนี่ยปังขายได้มากสุดเนี่ยคือ สามพัน แต่ fixed cost ของปังเนี่ยระดับแสน มันแข่งขันกันค่อนข้างเยอะ ปังคิดว่ามันยังไม่มีจุดเด่นอะไรให้ดึงดูดขนมทุกอย่างภายในร้านเป็น homemade หมด คุณภาพเป็นเรื่องสำคัญของที่ร้านเราจะตั้งไว้เป็นอันดับหนึ่งเลย ขนมที่ออกมาทุกๆตัวเนี่ยจะสังเกตว่าทำไมมันสีไม่เสมอหรืออะไรเงี้ยปาจะคัดทิ้งหมด เราก็จะมีเป็นเบเกอรี่ทั่วไปอะอย่างเช่นครัวซองขนมปัง แล้วก็พวกของกรอบของแห้ง เมนูแนะนำของทางร้านเนี่ยเป็นตัวทิมเบอร์ลิงค่ะ ตัวทิมเบอร์ลิงเนี่ยเราดัดแปลงวิธีการทำมาจากครัวซอง เวลาทานเนี่ยมันจะให้ความเหนียวแล้วก็มีไส้อยู่ข้างในเปลือกข้างนอกเขาจะกรอบ ออกมาเริ่มแรกเลยเนี่ยมีห้าหน้าก็จะมีตัวชาเขียว นูเทลล่า dark choc ยูสุ แล้วก็ตัว original แต่ตอนนี้เราพัฒนาดัดแปลงมาจากความชอบหรือคำแนะนำของลูกค้า ก็จะมีออกมาทั้งหมดอยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้า หน้า ตัว เลเยอร์เบรด ตัวนี้เนี่ยมันเป็นขนมปังชั้น ตัวขนมปังตัวนี้ค่ะ เราดัดแปลงมาจากการใช้เครื่องรีด เอาเนื้อขนมปังนิ่มๆเนี่ยแหละมารีดทับเนยทับไปทับมาแล้วก็ตัดกันเป็นก้อน แล้วก็เอามาอบ เวลาที่ทานไปเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกเหมือนกินขนมปังนุ่มๆที่ที่เพิ่งออกจากเตา แม้ว่าเราจะเอาไปเก็บหรือไปอุ่น มันก็ยังได้ขนมปังนิ่มๆอยู่ บ้านครอบครัวปังเนี่ยเปิดเป็นโรงงานเบเกอรี่ ปังเรียนจบมนุษยศาสตร์การโรงแรม เรียนจบแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้จะทำอะไร ปังก็เลยเริ่มเปิดเพจ ก็เอาของที่บ้านมาขาย ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้วการแข่งขันมันค่อนข้างเยอะ เรายังไม่มีตัวตน ใครก็ไม่รู้แบรนด์อะไรก็ไม่รู้ เราก็เลยสร้างตัวตนของเราโดยการไลฟ์ทำขนม แล้วเราก็ขายไปเรื่อยๆ จนถึงจุดที่ว่าครัวซองมันบูมขึ้นมา ปังก็เป็นหนึ่งในร้านที่ลูกค้าค่อนข้างที่จะสนใจที่จะซื้อสินค้าเราตอนนั้นขายออนไลน์ทำเงินไปประมาณ สองล้านบาท มันสามารถสร้างเป็นร้านร้านนี้ได้ พอมันเปิดร้านนี้ปุ๊บมาครัวซองมันเริ่มอยู่ตัวแล้ว ยอดขายวันวันสองวันแรกเรายังไม่รู้แน่ชัด เพราะมันเป็นฐานลูกค้า ญาติด้วยเพื่อนด้วยเพื่อนสนิท สองวันแรกปังขายได้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาท พอหลังจากนั้นได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนเริ่มเห็นแล้วว่ายอดขายมันตกลงมาเรื่อยๆ มันกราฟมันจะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วมันก็จะลง ลงอย่างนี้เลย ปังจะเรียกยุคนั้นว่าเป็นยุคมืด วันหนึ่งเนี่ยปังขายได้มากสุดเนี่ยคือ สามพัน แต่ fixed cost ของปังเนี่ยระดับแสน ค่าไฟเนี่ยค่อนข้างหนัก แล้วก็ค่าวัตถุดิบ ซึ่งวัตถุดิบเราเนี่ยนำเข้าทั้งหมด เราก็อยู่ตรงนั้นเนี่ยมาประมาณ แปดถึงเก้า เดือน มันแข่งขันกันค่อนข้างเยอะนะ ลูกค้าเข้ามาหาเราอะมีแต่รายการเดิมๆ ขนมตัวเดิมๆ ปังคิดว่ามันยังไม่มีจุดเด่นอะไรให้ดึงดูด เขาอยากกินครัวซอง เขาก็ไปร้านใกล้เคียง หรือร้านที่เขาสะดวกไปซื้อก็ได้ คืออย่างที่บ้านปังเนี่ยจะสอนตลอดว่าทำธุรกิจเอง ไม่คิดอะไรใหม่ๆเข้ามาไม่ได้ ทุกวันเราต้องคิดตลอดว่าเราจะทำอะไร ขนมตัวใหม่เรามีไหม รายการใหม่เรามีไหม เราจะพัฒนายังไง เราคิดกันกับทีมงานกับคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะ เราก็คิดไปทำไป คิดไปทำไป คิดแค่ว่าสักวันมันจะโป๊ะเชะ ร้านเรามันจะต้องฉายแค่นั้น กว่าทีมงานปังจะผลิตออกมาได้ใช้เวลาค่อนข้างนาน ปังจำได้ว่าปังเสียเนยไปเป็น สองถึงสาม ตัน ทำแล้วไม่ดีก็ต้องทิ้ง ทำแล้วไม่ดีก็ต้องทิ้ง ก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานแล้วก็เสียต้นทุนไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันกว่าจะได้ขนมตัวหนึ่งออกมา ตัวทิมเบอร์ลิงเนี่ยปังเปิดตัวเนี่ยจำได้เลยก็คือช่วงเดือนพฤศจิกาปีที่แล้ววันนั้นเนี่ยปังกลับมาขายยอดขายในหนึ่งวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น บาท อยู่ดีๆมันขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยคือลูกค้านี่แหละค่ะเข้ามาซื้อซ้ำเอาไปแจกเอาไปให้ต่อเนี่ยค่ะวันหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปให้โดนใครอยู่ดีๆมันก็รีวิวขึ้นมา ยอดขายเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่น สี่หมื่น สามหมื่น สี่หมื่น มาจนถึงก่อนที่ตัว เลเยอร์เบส จะดังมีอยู่วันหนึ่งปังก็คุยกับคุณแม่ว่าเออเราเจอขนมปังตัวเนี้ยขายใน TikTok เราลองทำไหมเออไหนๆเราเราก็มีวัตถุดิบแล้วเครื่องรีดแล้วเราลองทำไหมคุณแม่ก็อ่ะโอเคลองทำกันทำไปทำมาเราก็เริ่มเริ่มขายหน้าร้านเราค่ะขายหน้าร้านเราขายไปเรื่อยๆนี่แหละแล้วก็ประจวบเหมาะกับที่เพจเอาไปรีวิวหลังจากที่เพจรีวิวอ่ะยอดขายปังกลับมาอยู่ที่ เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น บาทต่อวันถ้าเสาร์อาทิตย์อยู่ที่ หนึ่งแสน บาท ทุกวันนี้ปังยังบอกตัวเองอยู่ตลอดเลยว่าเราไม่ใช่คนทำขนมเก่งนะแต่เราสามารถที่จะ adapt ดัดแปลงเอาสูตรเดิมๆมาใส่แล้วก็ปังเชื่อว่าตัวปังเองเนี่ยมีข้อดีตรงที่ว่าเวลาทานอะไรแล้วเนี่ยเราสามารถรู้ว่าขนมตัวนี้มันควรที่จะมีหลายมิติในการทานไม่ใช่หวานอย่างเดียวไม่ใช่เปรี้ยวอย่างเดียวแล้วก็หวานเกินไปมันก็ไม่ได้เราใช้เทสเราตรงนี้ในการดัดแปลงขนมให้ลูกค้าซื้อซ้ำซื้ออีกแล้วลูกค้าใหม่ก็เข้ามา ฝากติดตามเพจขนมปรางแล้วก็ใครอยากมาซื้อขนมแวะมาที่ร้านเมืองทองธานีได้เลยนะคะขนมทุกตัวเนี่ยเราทำออกมาจากใจปังทานแบบไหนลูกค้าจะได้ทานแบบนั้นรับรองว่าสารเสริมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของแปลกปลอมที่อยู่ในขนมเนี่ยเราไม่มีแน่นอนนะคะ